Post Malone's Murder Circus Encore ขอเชิญพบกับ หมี 2 หัว ursa mortis ซึ่งมันอาจจะตายยากกว่าหมีธรรมดานิดหน่อย <coughs> อันที่จริงแล้วมันสามารถพังเต็นท์เพื่อออกมาไล่ล่าคุณได้ และถ้าหากมันคำรามกับดักที่อยู่ในบริเวณนั้นจะทำงานทันที การรับแต้ม Event ในรูปแบบใหม่ 2 รูปแบบ 1. การทดสอบพละกำลัง ด้วยการทำ damage การโจมตีระยะประชิดให้ได้มากที่สุด เพื่อรับแต้มทั้งทีม 2. จดหมายตาม map สามารถ ping ให้เพื่อนร่วมทีมมาเก็บได้ด้วยนะครับ ในครั้งนี้มี 5 trait หรือ perk ใช้แต้มในการแลกและไม่จำกัดว่าต้องแลกอันเดียวเหมือนครั้งก่อนๆ เริ่มที่ CrackShot ลดการส่ายของอาวุธ และทำให้การเล็งด้วยศูนย์เล็งซูมมากขึ้น ใช้ได้กับไรเฟิล ปืนพก ปืนพกติดพานท้าย ยกเว้นลูกซอง และปืนที่ถูกทำให้เหลือ 2 ช่อง Corpse seer หาก loot ศพจะได้ Dark Sight Boost BladeMancer เก็บลูกธนู หอก ขวานโยน มีดโยน ด้วยการใช้ Dark Sight ในระยะ 100 เมตร แต่จะไม่ทำความเสียหายเพิ่มเติม Communion แลก 15 HP ของผู้ใช้งานเพื่อ heal เพื่อนร่วมทีม 75 HP และลบล้างสถานะด้านลบในระยะ 25 เมตร Bruiser ลดการใช้งาน Stamina จากการโจมตีระยะประชิด และทำให้หน้าไม่เด้งจากการโดน damage Shredder หรือปืนยิงใบเลื่อย สามารถแลกได้ที่ตรงกลางของโรงละครสัตว์ใช้ 2 แต้มในการแลก สามารถยิงชิ่งกับกำแพงได้ใน Event ครั้งก่อนตัวเกมแอบมีตัวช่วยทำให้เรายิงชิ่งเพื่อไปโดนเป้าหมายได้อย่างง่ายดายแต่รอบนี้เกมไม่ช่วยแล้ว การใช้งานหากทิ้งไว้ระยะหนึ่งปืนจะหยุดทำงาน ให้เรากดปุ่ม X เพื่อชาร์จปืนกลับมาใหม่ และใบเลื่อยไม่ทะลุทะลวงเหมือน Event ครั้งก่อนแล้ว ตอนนี้ Hunt Showdown มีสถานะใหม่เป็นสถานะการเปียกน้ำครับ เกิดจากการลงน้ำลึกหรือจากการถูกคนอื่นราดน้ำใส่คุณ ติดไฟได้ยากขึ้น HP ฟื้นฟูได้ไวขึ้นจากการถูกเผา เสียงเท้าจะเหมือนตอนฝนตก ซึ่งแปลว่าเสียงเท้าเราจะดังขึ้น สถานะการเปียกไม่สามารถห้ามถังไม่ให้ระเบิดได้ครับ ขวดน้ำสามารถหาเก็บได้ตาม map ครับ ฟาดได้โยนได้มี Headshot Damage อยู่ที่ 72 ใช้ดับไฟได้ แต่ไม่สามารถดับไฟที่มีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องได้ ไม่สามารถทิ้งขวดจากมือได้ ทิ้งปุ๊บแตกปั๊บ สามารถฆ่า Immolator ด้วยการโยนหรือการฟาดใส่ภายในครั้งเดียว Immolator สามารถได้รับสถานะเปียกน้ำได้ทำให้ช้าลง อ่อนแอลง และไม่สามารถระเบิดได้จากการโดนของมีคมครับ หลอดขาวและ Relentless เปลี่ยนจากการฟื้นฟู HP ที่หายไปทันที กลายเป็นฟื้นฟู HP ที่หายไป แต่จะทิ้งสถานะโดนเผาไว้ 24 damage ครับ Trait หรือ perk แดงไม่สามารถเก็บได้มากกว่า 1 แล้วนะครับ รัง Beetle กลับมามี 2 รูปแบบเหมือนเดิมแล้วนะครับ มี Choke Beetle และรังสุ่ม Beetle ครับ HP ของ Assassin ถูกลดลง แปลว่าฆ่าได้ง่ายขึ้น หรือเปล่า WildLand กับ HomeStead สามารถเกิดได้บนหอคอย และใช้แต้มในการปลดล็อก WildLand ถูก nerf นิดหน่อย การยิงแบบไม่เล็งจะกระจายมากขึ้นนิดนึง Maynard Silencer เสียงจะดังขึ้น แต่ไม่ส่งผลกับกระสุน subsonic ระบบการ ping แบบใหม่ มีไอคอนเวลา ping สิ่งต่างๆในเกม ซึ่งการ ping จะขึ้นอยู่ในเข็มทิศของทุกคนในทีมด้วย และเวลาเล็งจะทำให้ ping ของเรามองทะลุได้นิดหน่อย แต่ก็สามารถลบ ping ออกได้ด้วยตัวเองเช่นกัน โดยการ ping ซ้ำที่เดิมครับ UI ของ map ได้รับการอัปเดตทำให้เล่นได้ลื่นไหลมากขึ้น และเวลาเก็บ trait ใหม่ๆ เวลาเล่นจะมีสัญลักษณ์บอกว่าเราได้อะไรมาใหม่บ้าง การจ้อง trait และ perk ตาม map มีคำอธิบายให้แล้วนะ Player Profile หรือรูปประจำตัวของเรา สามารถเปลี่ยนรูปปก กรอบ ฉายา เหรียญตา 3 เหรียญ และเลขสถิติ 3 บรรทัดครับ ภารกิจเนื้อเรื่องใหม่ มีรางวัลคือไอเทม ตัวละคร และรูปปกตัวละคร ภารกิจฟรี 1 ภารกิจ และภารกิจเสีย 1,000 บัตรบอล 1 ภารกิจครับ